ได้อีกหน่อยได้อีกหน่อย
พอแล้ว ออกไปเชียร์เลยครับ เดี๋ยวให้เอ เอไปออก ใครอยากถ่ายรูปไหมครับ เชิญเชิญ เชิญน้องก็ออกไปหรือว่ายังไง เอาเชิญลงมาถ่าย หรือว่ายัง
ถ่ายเดี๋ยวพี่ วิดีโอยังไม่เสร็จ
พอยัง
ป้าย
เดี๋ยวเขาอ่ะให้พวกเราดูเฉยๆแล้วจะถ่ายรูป ไม่เล่น
เอาดิเอา
เดี๋ยวปีหน้าขอมีพูดด้วยนะครับ
พอเดี๋ยวไฟไหม้เขาไอ้ห่า ถ่ายรูปถ่ายรูป พี่จะได้ ยิ้มให้กล้องหน่อย
อันนี้ด้วยครับอันนี้ด้วยครับ1 2 3
ด้วยมาเป็นระดับสวแล้ว บัตรสาว โอเคนะครับ
นี่ต้องล้อมรั้วเลยโอ้โห รั้วหลังกสีเลยเปล่า
เพิ่งมาลงเมื่อวานครับ
ลงก่อนหน้านี้นะมันจะไม่เหลืออย่างนี้ให้มึงดูนะ
เอาละคุณ BMW อ้าว เอาได้ไม่ได้ เอานั่งลงเดี๋ยวนั่งลง นั่งลงเดี๋ยวนั่งลง อ้าวยกมือยกมือ
ชมรม BMW นะครับในการ มาร่วมกิจกรรมและแวะ เยี่ยมเยียนโรงเรียนบ้านเขามันในครั้งนี้ ครับผมในนามของ คณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนตำบลชัยเกษม ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเขามัน ท่านผู้ใหญ่บ้านผู้นำสตรีคณะครูอาจารย์ตลอดจนพี่น้องบ้านเขามัน ทุกท่านรู้สึก มีความสุขและเป็นเกียรตินะครับที่ทีมงานและคณะ ได้แบ่งเวลามีค่า แบ่งเวลาในส่วนของกิจกรรมมาร่วม มีน้ำใจมาร่วมสนับสนุนและส่งเสริม ในด้านคุณภาพชีวิตในส่วนของ
มาของพวกเราในครั้งนี้ ก็ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องนะครับ ในชาวชุมชน E36 Thailand นะครับซึ่งมีกันอยู่ คาดว่าประมาณใน login ทั้งหมดเนี่ยเรามีจะถึง 5,000 คันนะครับแต่ก็มีผู้ร่วมบริจาคกันเข้ามาซึ่งเราก็พอรวบรวมได้เป็นจำนวนหนึ่งนะครับซึ่งก็คือได้แก่ สนามเด็กเล่นที่เราเปิดไปสักครู่นะครับแล้วก็จะมีชุดนักเรียนนะฮะแล้วก็สิ่งของทางด้านหลังนะฮะ สำหรับที่มาในวันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับทุกคนก็ตั้งใจกันมาเพื่อ น้องๆนะฮะแล้วก็พี่น้องบ้านเขามันนะครับ ก็ ครับผมก็เดี๋ยวขอ จะขอมอบชุดนักเรียนให้กับเด็กๆเลยแล้วกันนะครับแล้วก็ ไม่มีอะไรจะกล่าวนะครับก็ ขอ ขอบคุณแล้วก็ ขอชื่นชมน้องๆนะครับที่อยู่รอน้องๆลูกๆนะลูกๆที่อยู่รอพวก พี่ๆอาๆกันนะครับแม้ว่ามันจะเลยเวลามาสักนิดนึงก็ มาไกลนะครับก็เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวขอเชิญขึ้นมา รับ เสื้อผ้าชุดนักเรียนนะฮะแล้วก็มีครั้งนี้มี เป็น ชุดเครื่องเขียนเล็กๆน้อยๆแล้วก็มีสตังค์คนละ100 บาทนะลูกเอาไว้กินขนมนะครับได้ทุกคน83 คน ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เอ้านักเรียน พี่จะมอบชุดนักเรียนให้นะครับเอาปรบมือดังๆชุดแรก ได้สวยๆ ได้แล้วนะ เดี๋ยวรับมอบชุดเสื้อผ้าเอานักเรียนปรบมือดังๆชุดที่สองครับชุดเสื้อผ้าครับ ลงไปครับ